สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ ในช่วงเวลาสายหน่อยๆนะคะ ของวันที่ 18 เมษายน 2567 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ที่ทุกคนรอคอย สิ้นสุดการรอคอยหรือสิอีหยังดีนะคะ มาแล้วสำหรับแนวทางต่องวดของน้องโอเล่ในส่วนเลขรัฐบาลไทย งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะคะ หลังจากที่น้องโอเล่ปาดโธ่ โพดโพบักโมบักแตง คุณพ่อคุณแม่ ห้างวดติดแล้วยังบ่พลาดนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ มื้อก่อนนี่เนาะ 16 เมษายน 2567 เข้าอีกแตกอีกแล้วนะคะ เป็นงวดที่ 5 ติดแล้วนะคะ สำหรับน้องโอเล่ บ่ธรรมดาอีหลีนะคะ จังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะ แนวทางต่องวดที่น้องโอเล่ปล่อยมาในมื้อนี้ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ให้กำลังใจเซียนส่องแล้วนะคะ ก็อย่าลืม ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมไว้นำแน่ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆที่เซียนส่องคัดสรรมาให้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เว้าถึงน้องโอเล่ โชว์หลักฐานเก่าก่อน เดี๋ยวผู้ใดที่มาติดตามใหม่มาเบิ่งคลิปนี้แรกๆ อาจจะว่าเซียนส่องโมเม โอ้ย โพดโพบักโมบักแตงนะคะ นี่ อ่ะ โชว์หลักฐานเก่าก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา นี่เลยนะคะ แนวทางงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ น้องโอเล่ฟันโตวิ่งมาโตเด่นของเพิ่นนี่มี 9 กับ 1 นะคะ แล้วก็บอกว่า 9 นี่มาแน่นอน 100,000% ว่าซั่น มาของเพิ่นอีหลี 9 มาทั้งบนทั้งล่าง โพดโพแล้ว จักสิโพดโพอิหยังกะด้อกะเดือนะ <laughs> ห่วย แม่นโพดแม่นโพเนาะ น้องโอเล่ก็ได้ น้องโอเล่เป็นเซียนคำนวณดิคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าเพิ่นคำนวณนี่ เข้ามาห้างวดติดนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ แล้วก็โตจับคู่นะคะ น้องโอเล่ก็จับมาให้ตามนี่ล่ะ แล้วก็มีเน้นๆมาให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ เพิ่นเน้น 91 98 15 แล้วก็ 96 ว่าซั่น มาโตเน้นของเพิ่นอีหลี 98 ตรงๆ บนบ่ต้องกลับ คุณพ่อคุณแม่ เอาบัดนี้สิบ่โพดโพบักโมบักแตงจังใดเนาะ เซียนส่องก็ตื่นเต้นนั่นตั๊ว เน้นมาให้ถืกโตอีกต่างหากซั่นดิ คือคักคือแน่แท้ซั่นดิ เอามาลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้จะเป็นจังใด จะมาอีกบ่ จะแตกอีกบ่นะคะ แต่ก่อนอื่นเนาะ เซียนส่องก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ แทนน้องโอเล่นะคะ ก็มี FC เนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นได้โชคได้หมานจากน้องโอเล่หรือเปล่า หรือจังใดนะคะ เพิ่นให้ค่าปากกาน้องโอเล่นะคะ ก็ติดต่อมาทางเซียนส่องได้ เซียนส่องจัดการให้นะคะ สำหรับผู้ใดที่มีน้ำใจเนาะ อยาก เอิ้นว่าหยัง ให้ค่าวิชานะคะ ค่าวิชา ค่าปากกา ค่าสมุดน้องโอเล่นะคะ ที่ได้โชคได้หมานนำกะ ติดต่อมาเนาะ แอดไลน์มาก็ได้ตามเบอร์นี้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะกับฝากแน่นะคะเพราะว่าเพิ่นกับผ้าเข้าโฉกเข้ามานี่รัฐบาลไทยนะคะ5งวดติดนะคะส่วนเลขเล่ากะเข้าอยู่เรื่อยๆเนาะผู้ใดมีน้ำใจกะนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะเอาบ้านนี้ฝากนั่นฝากนี่แล้วนะคะถึงเวลาแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะมาหูกันแล้วว่าต่องวดนี่งวดใหม่งวดที่จะถึงนี่2พฤษภาคม2567น้องโอเล่ปล่อยตัวใดมาเมื่อวานนี้เซียนส่องก็ได้ลงสรุปเนาะว่าสำนักใดเขาแน่สำนักใดมาแห้งสำนักใดจังใดอีหยังจังใดนะคะ <laughs> จักสิอีหยังจังใดจักสิจังใดกับพดดอกกันเดียววันนี้ ก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าล่อของน้องโอเล่นี่หลายหลาย FC ก็คือจะฮู้แล้วล่ะว่าฝีมือเพิ่นนี่ถือว่า สิว่าจังใดอ่ะ สิว่าปรมาจารย์มันก็บ่แม่นกับโพดโพเนาะคุณพ่อคุณแม่ถือว่าดวงกำลังมานะคะและกะในช่วงนี้ก็ถือว่าน้องโอเล่แม่นพอสมควรนะคะในช่วงนี้เนาะมาลุ้นกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจะซองขอเขียนก่อนนะคะมาแล้วเน้นมาให้คือเก่าคุณพ่อคุณแม่งวดนี้นะคะแข็งๆงามอยู่ดิ รอลุ้นกันนะคะหรือใครจะจดตามเตรียมจดตามเซียนส่องได้เลยนะคะเดี๋ยวเซียนส่องขอเขียนก่อนนะคะ น้องโอเล่ ชุดนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ชุดที่เพิ่นปล่อยต่องวดนี่ล่ะ เข้ามาหางวดติดนี่เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นนะคะเป็นชุดต่องวดเลยนะคะจับตามองให้ดีๆนะคะ ถึงแม้จะปล่อยออกมาก่อนบ้านก่อนเมืองนะคะกับเขาคือเก่าถ้ามันสิเขายังได้มันกับเขาคือวานหลักเนาะ สำหรับตัวเด่นตัววิ่งนะคะน้องโอเล่ก็ให้มา2ตัวคือเก่าในงวดนี้นะคะแต่ก็มีเน้นมีฟันมาให้นะคะว่าเน้นหนักไปตัวใดเนาะ ตัววิ่งในงวดนี้นะคะน้องโอเล่ฟันวิ่งรูดไปที่2กับ7ค่ะ เป็นไดส่งคือบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ จับคู่มาให้เนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปพร้อมๆกันละกันเดี๋ยวเส้นซองขอตั้งสมาธิในการเขียนก่อนเดี๋ยวจะเขียนผิดเนาะ FC เนาะ ในระหว่างที่รอก็คอมเมนต์พูดคุยกับเซียนส่องก็ได้หรือว่ากดไลค์กดแชร์รอนะคะ ตอนนี้สติสตังค์แห่งบ่อยู่กับเจ้าของอยู่นี่ ถ้าสิเว้าไปอ่านไปเขียนไปยัน หลงลืมนะเนาะ มื้อนี้ก็ฮ้อนคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าไข้แน่อยู่นะคะเปิดแอร์ <laughs> เปิดแอร์ตั้งแต่ตื่นขึ้นบุเนาะปิดปุ๊บอาบน้ำเสร็จปั๊บเปิดอีกนะคะฮ้อนคักฮ้อนแน่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นจังไดนอฝนตกกันบ่ค่ะหรือว่าฮ้อนคือจังเซียนส่องบ่ เอาตัวเน้นไปนำเลยเนาะ ไปพร้อมๆกันดูครั้งเดียวจบไปเลยนะคะ แม่นบ่ล่ะ อ๋อ โอเค ฟันถืกโตอยู่ นึกว่ามันวงกลมผิดจ้ะนี่ คืองามแท้เนาะ บัดนี้บ่แม่นสิแม่นอีกแล้วบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันสิเขียนผิด โอเค พร้อมแล้วหรือยังคะ เซียนส่องพร้อมแล้วดิ คุณพ่อคุณแม่ พร้อมที่จะโชว์แล้ว FC พร้อมไป อย่าลืม ผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ ถ้าเซียนส่องยกกระดาษขึ้น ระวังบ่เห็นตัวเลขเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าเซียนส่องบ่เตือนนะ <laughs> เล่นแตะมุกเก่าอยู่เซียนส่องก็ได้ อ่ะ นี่นะคะ นี่เลย สำหรับแนวทางชุดต่องวดนะคะ ของน้องโอเล่ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะคะ ตัวเด่นตัววิ่งให้มา 2 ตัวก็คือ 2 กับ 7 พร้อมฟันเน้นไปที่ 2 มาแน่นอน 100,000% ว่าซั่น อันนี้น้องโอเล่เขียนมาเนาะ แล้วก็จับคู่มาให้คุณพ่อคุณแม่ มี 28 24 27 25 76 74 70 79 พร้อมเน้นๆ มาให้สี่หางแคนๆ คือเก่า น้องโอเล่เน้นหนักไปที่ 24 25 76 และก็ 74 เนาะ ในส่วนเลขจับคู่นะคะ ฝากเลข 3 ตัวมาให้ FC พิจารณานะคะ ฝากมาก็มี 228 767 274 924 452 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สำหรับแนวทางของน้องโอเล่ในงวดนี้นะคะ มักบ่คุณพ่อคุณแม่ ทรงคือบ่ ถ้าทรงคือคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องแน่ว่ามักตัวใดนะคะ มักที่ตัวที่น้องโอเล่เน้น หรือว่าชอบคู่อื่นนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมไปเลือกเบิ่งลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ ตอนนี้รัฐบาลเพิ่นก็ได้จำหน่ายแล้วนะคะ สลากดิจิทัลว่าซั่นว่า ลองเบิ่งเนาะ ตัวใดทรงคือคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะ หามักคือกันนะ เซียนส่องจะไปจอบอ่านนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าเอาอกเอาใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นแฟนคลับน้องโอเล่นะคะ และก็อยากได้แนวทางไวๆ น้องโอเล่ปล่อยมาปุ๊บ เซียนส่องนำเสนอปั๊บนะคะ ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องรอช้านะคะ ให้ FC เอาไปพิจารณากันไวๆ นะคะ พิจารณาได้เร็วนะคะกะแห่งดีเนาะไปหยิบไปจับทันนะคะ ในส่วนลอตเตอรี่เบิดไวอีหลีดิคุณพ่อคุณแม่ จักผู้ใดมาเหมาไปนะคะ เลขงามๆเลขที่เฮามักนี่บ่แม่นเบิดแล้วบ่มื้อนี่เพราะว่าผ่านรัฐบาลเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านมาสองมื้อแล้วนะคะ เบิดตั้งแต่เมื่อวานผุนบางเลขนะเป็นหยังเพิ่นก็ฮู้สันดิเพิ่นก็มักคือเฮาแท้สันดิโตเลขหั่นนะเนาะ FC เนาะถ้าผู้ใดพอหยิบจับได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางซื่อๆนะคะเซียนส่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขจะออกหยังน้องโอเล่กะบ่ฮู้คือกันคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรเพิ่นเนาะแต่ว่าปรากฏว่าห้างวดที่ผ่านมาก็เข้าของเพิ่นอีหลีนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่างวดที่จะถึงนี้จะมาอีกไหมนะคะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้ฝากไว้ก่อนน้องโอเล่เป็นคลิปแรก ขอฝากไว้นะบ่แม่นฝากไว้ก่อนอุ้ยคือบอกคือส่งหาเรื่องค่ะวะ <laughs> หมายถึงว่าวันนี้ขอฝากหน่อยนะคะว่าช่องบุญนำโชคเซียนส่องนะคะ จะมีแนวทางดีๆ เด็ดๆนะคะ ตามต่องวดในแต่ละสำนักมาฝาก อาทิเช่น คลิปต่อไปบอกได้เลยนะคะเซียนสุรินทร์นะคะ งวดที่ผ่านมา3ตัวแตก FC ก็รอคอยพ่อเพิ่นปล่อยมาแต่เมื่อวานพู้นนะมื้อนี้ถ้าเบิ่งได้เลยว่าพ่อเพิ่นจะปล่อยตัวใดมานะคะเซียนสุรินทร์แล้วก็ล็อกเก้าหางค่ะนะคุณพ่อคุณแม่ของแม่ FC ใจดีนะเพิ่นปล่อยมาแล้วดิงวดที่ผ่านมา79ตรงๆค่ะนะมาแล้วนะคะ คอยติดตามดูได้เลยนะคะ และกะอีกแนวทางหนึ่งเดี๋ยวจะพาโทรสัมภาษณ์นะคะพ่อเซียนสุระหรือว่าผู้เฒ่านำโชคบ่ได้ยินเสียงหัวมาโดนแล้วบ่ได้ยินเสียงหัวเราะหลายมื้อแล้วนะคะ FC เริ่มคิดฮอดแล้วนะคะ แล้วเรียนรัฐบาลไทยของพ่อก็เข้าคือกันนี่คุณพ่อคุณแม่เข้าทั้งบนทั้งล่างพุ่นนะเอาเดี๋ยวติดตามไว้นะคะ ว่างวดนี้พ่อจะปล่อยตัวใดมากนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ